สวัสดีค่ะ ชื่อจีจี้ค่ะ อายุ ยี่สิบสอง ปีค่ะ เสริมจมูกนะคะ ครบ สี่ เดือนแล้วค่ะ กับคุณหมอลีค่ะ ตอนแรกนะคะ จมูกหนูคือไม่มีมิติเลยค่ะ แล้วก็ไม่มีสัน จมูกสั้นค่ะ เนื้อน้อย ก็เลยตัดสินใจมาเสริมจมูกกับคุณหมอลีที่ Q Clinic ค่ะ หลังจากทำแล้วก็รู้สึกว่าหน้ามีมิติมากขึ้นค่ะ แล้วก็ถ่ายรูปสวย ดูเป็นธรรมชาติค่ะ ไม่ดูโป๊ะค่ะ แต่งหน้าง่ายมากขึ้นค่ะ หน้าดูสายฝอมากขึ้นค่ะ ก็มีคนทักค่ะว่าหนูเหมือนลูกครึ่ง หนูก็เลยตอบไปว่า ครึ่งไทยครึ่งซิลิโคนค่ะ
ครึ่งไทยครึ่งซิลิโคนค่ะ
แล้วก็ต้องเป็นซิลิโคนเหลามือเคสต่อเคสของคุณหมอลีด้วยค่ะ หลังเสริมไปรู้สึกว่าเข้ากับใบหน้าหนูมากเลยค่ะ ชอบมากเลยค่ะ แล้วส่วนหน้าอกนะคะ เสริมกับคุณหมอโอมี่ค่ะ เป็นเมนเตอร์ค่ะ ผิวเรียบ สามร้อยเจ็ดสิบห้า ซีซีค่ะ เสริมมาหนึ่งเดือนครึ่งแล้วค่ะ ก่อนหน้านี้ก็คือตัวเองอะค่ะ มีเนื้อนมอยู่แล้ว แต่ว่าไม่ค่อยมีเนินค่ะ ก็เลยตัดสินใจเสริมกับคุณหมอโอมี่ค่ะ หลังเสริมก็รู้สึกว่าได้เนื้อนมที่ดูเป็นธรรมชาติค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเต็มกว่าตอนแรก แล้วมีเนินขึ้นชัดค่ะ แต่งตัวก็ง่ายขึ้นค่ะ สวยใส่อะไรก็สวยหมดเลยค่ะ ก็สาวๆคนไหนนะคะ ที่สนใจเสริมจมูกและเสริมหน้าอกแนะนำที่ Q Clinic เลยค่ะ คุณหมอใจดีมากนะคะ แล้วก็แนะนำดีค่ะ หลังทำก็ไม่รู้สึกเจ็บค่ะ บวมช้ำน้อยมากเลยค่ะ ใช้ชีวิตได้ปกติเลยค่ะ มาเป็นลูกสาว Q Clinic ด้วยกันเยอะๆนะคะ อุ้ยเกือบลืม สาวๆคนไหนที่อยากเสริมซิลิโคนเมนเตอร์นะคะ ให้รีบมาจองนะคะ เพราะว่าสิ้นเดือนสิงหาคมนี้ราคาซิลิโคนจะขึ้นแล้วค่ะ
นี่เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ ลูกสาวของ Q Clinic ค่ะ
นี่นะ เสริมอกแล้วก็แบบเป็นพริตตี้ได้นะ
อ่า
คุณผู้ชมจ๋าล้างรถโชว์กันไปเลยนะคะสำหรับการเสริมหน้าอกหนึ่งเดือนกับซิลิโคนเมนเตอร์ผิวเรียบ สามร้อยเจ็ดสิบห้า ซีซีนั่นเอง
อืมสวยมาก
โอ้โห ผิวสัมผัสเขาเป็นยังไงบ้างตัวเมนเตอร์
ก็นิ่มค่ะ เป็นธรรมชาติค่ะ
โอ้โห ลองบีบดูหน่อยสิ นี่นี่คุณผู้ชมคะสนใจเป็นซิลิโคนเมนเตอร์นะคะ ดูได้เลยนะ อันนี้คือเป็นซิลิโคนตัวทดลองนะ ยังนิ่มขนาดนี้ ถ้าไปอยู่ในหน้าอกจริงๆเนี่ย ลองสัมผัสหรือยังนิ่มหรือยังตอนนี้
ลองสัมผัสแล้วค่ะ นิ่มค่ะ
โอ
นิ่ม
้
นี่ใส่ดันทรงหรือเปล่าคะ
ไม่ได้ใส่ค่ะ นี่แปะจุกธรรมดาค่ะ
เออ
แต่จุกออกจากบ้านเลย
จุก ใช่
ลดมาก ต้องบอกเลยว่าต้องรีบมาจริงๆสำหรับตัวซิลิโคนเมนเตอร์
ค่ะ เพราะว่าราคามันจะขึ้นแล้วนะทุกคน นี่ก็แป๊บๆก็จะสิ้นเดือนแล้วนะคะ จองได้จองก่อนเลยนะคะ จองเดือนนี้แล้วเก็บไว้ใช้สิทธิ์ได้หนึ่งปีเลย นี่คืออนุญาตให้เลยนะ
ใช่แล้ว
แต่ถ้าจองหลังจากสิ้นเดือนนี้เมื่อไหร่นะคะ ราคาขึ้นไปเลย
อยากอกสวยเต็มทรงชิดเป็นธรรมชาติแล้วพุ่งระดับ
อืม
สิบ ขนาดนี้นะ
ค่ะ
รีบจัดซิลิโคนเมนเตอร์ได้เลยนะคะ